คนที่พี่จะส่งเข้าไปในห้อง ฟังดีๆนะ มันเป็นการวาง strategy แล้วพี่คิดว่าถ้าพี่ส่งน้องคนนี้เข้าไปเนี่ย น้องจะสามารถที่จะ พูดให้พี่บี เอาอีกคนหนึ่งออก คนคนนั้นก็คือ เตีย หนูเข้าไปอ่ะหนูร้องไห้เลย แล้วหนูขอนี่มันคือโอกาสสุดท้ายของหนู หนูพร้อมที่จะเรียนรู้ จากพี่บีจากพี่เกดจากพี่คริส หนูเต็มที่หนูขอโอกาสแล้วพี่บีจะไม่ตัดน้องออก เราต้องทำแบบนี้ ถ้าไม่นะ เราก็จะเสียไปหนึ่งคน
พี่ให้น้องยกมือแล้วกันถ้าน้องคิดว่าน้องควรออก
น้ำไปค่ะ
พี่เห็นด้วยที่ it's only fair ถ้าให้น้องไป แต่ พี่ก็อยากให้น้องกลับมา ไม่ใช่ว่าน้องทำพลาดครั้งเดียวแล้วคือชีวิตน้องจะจบไปเลยเพราะฉะนั้นน้องต้องบอกไปเลยว่าน้ำไม่ได้คิดว่า จระเข้ มันจะดุกดิกขนาดนั้นขนาดว่าน้องกลัวขนาดสั่นขนาดนั้นจนทำเขาตกโดนเขาด่ามาอีกทุกคนจ้องอยู่สมาธิหลุดน้ำก็ยังสามารถ manage ที่จะมีภาพนี้ได้ถึงมันจะไม่ได้เป็นภาพที่ดีที่สุด อะไรแบบนี้ไม่มีการโทษคนอื่นน้อง จะไม่มีวันสมาธิหลุดอีกต่อไปแล้วค่ะพี่บีน้ำสัญญาอย่างนี้
ก่อนไหม
น้องสองคนรู้ไหมคะ ว่าห้องนี้ คือห้องอะไร
ห้องคัดออกค่ะ
ใช่ค่ะ ห้องห้องนี้เป็นห้องที่ ใครคนหนึ่งที่จะไม่ใช่ The Face Thailand เพราะฉะนั้นพี่ถึงอยากรู้เหตุผลว่า ทำไม mentor ของแต่ละคน ถึงส่งน้องมาอยู่ในห้องนี้
เมื่อวานนี้น้ำทำได้ไม่ดีค่ะ เพราะว่าน้ำกลัวจระเข้มากก็เลยทำให้น้ำเป็นจุดอ่อนของทีมทำให้ทีม มีภาพเดี่ยวที่ไม่ดีค่ะ เพราะว่าไม่ได้เห็นรูปจระเข้เลย
ไม่เคยเห็นสัตว์เลยใช่ไหมคะว่าจระเข้ตัวใหญ่แค่ไหนก่อนถ่ายทำ
น้ำมองไม่เห็นค่ะ มองไม่เห็นจระเข้น้ำสายตาสั้น ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในนั้นมีแมงมุมกับจระเข้
เดี๋ยวก่อนน้องบอกว่าสายตาสั้นน้องไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์สำหรับสายตาสั้นทำไมไม่ใส่คะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ คือน้ำไม่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้วอะค่ะ
น้ำคะพี่จะบอกว่า น้ำเป็นนางแบบ
ค่ะ
การที่น้ำสายตาสั้น น้ำควรจะไปหาทางออกให้กับตัวเอง ไปทำเลสิก หรือไม่ก็ใส่คอนแทคเลนส์
ค่ะ
ที่มันจะช่วยให้เราถ่ายทำได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในฉากคืออะไร
น้ำค่ะน้ำกลัวมาก
จระเข้ ตกลงไปไม่พี่จะบอกว่าสัตว์ตกลงไปแล้วถ้ามันตายล่ะคะ น้องเห็นไหมว่าทุกคน เขาตกใจ นั่นคือหน้าที่ของเราหรือเปล่าเราเป็นนางแบบเราต้องเตรียมพร้อม ส่วนตีย่า บอกมาซิว่า mentor ส่งเธอมาทำไม
เมื่อวานหนูยังทำไม่เต็มที่ค่ะทำทำไม่ดีทำให้กลุ่มด้อย แล้วก็เมื่อวานหนูตื่นเต้นมากเป็นแคมเปญที่หนูแข่งครั้งแรกค่ะ หนูแค่
น้องบอกว่าทำไม่เต็มที่ mentor เลยส่งมาใช่ไหมคะ
หนูยังทำไม่ดีที่สุดค่ะ
ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้ แน่นอนทุกคนก็จะบอกว่าทำเต็มที่ การที่จะทำอาชีพตรงนี้ มันไม่ใช่แค่บอกว่าจะทำเต็มที่ พูดอย่างเดียวไม่ได้ การกระทำมันต้องออกมาและทำให้เห็นจริงๆเมื่อวานพี่ไม่ได้เห็นถึงความพยายามของน้อง พี่ไม่เห็นว่าน้องทำการบ้านมาพอ ในการแข่งขัน น้องโชคดีกว่าเขาน้องได้กระต่ายไม่น่ากลัวเลย แต่น้องก็ทำได้ไม่ดี เมื่อเทียบกับเขาเขาได้จระเข้ พี่บอกตรงๆพี่อยู่ห้องเนี้ย พี่ก็ไม่อยากจะคัดใครออกเลยแต่พี่เห็น ว่าใคร น่าจะพยายามได้มากกว่านี้ ใครที่เข้าไปในรอบนี้ พี่อยากเห็นพัฒนาตรงนั้นจริงๆทำให้เต็มที่นะคะ พี่คาดหวัง น้องลูกน้ำคะ พี่เสียใจด้วยค่ะ น้องไม่ใช่ The Face Thailand
พลิกผันมากเลยพี่ตอนแรกว่าเตรียมไปแบบจะพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยบรีฟกันมาหมดแล้วในห้องทีมคริส แล้วพอออกมาก็แบบรู้สึกว่า <laughs> ยังไม่ได้พูดในสิ่งที่ตั้งใจจะพูดเลย ก็ผิดที่ตัวน้ำอะค่ะที่ทำสัตว์ตกคือถ้าน้ำเลือกได้น้ำก็ไม่ได้อยากจะกลัวสัตว์อะไรเลยหรือทำมันตกนะคะ
ดีใจมาก พี่คิดว่าวันนี้เนี่ยทีมลูกเกดเนี่ยโชคดีมาก โชคดีจริงๆ
นี่คืออ้าปากหวอเลยนะ เพราะว่าคริสมีความมั่นใจมากว่าน้องเขาสามารถที่จะพูดให้บีเชื่อว่าเขาจะกลับมาโชว์ความสามารถต่างๆของเขาได้อีกเยอะมาก
ต้องบอกว่าที่คัดลูกน้ำออก น้องบอกว่า น้องสายตาสั้น จึงทำให้น้องไม่สามารถโฟกัส และไม่เห็นอะไรเลยเวลาทำงาน
ไม่หรอกจริงๆเขากลัว การแก้ตัวของเขาเนี่ยฟังไม่ขึ้นอ่ะ
หนูบอกแล้วว่าไม่ให้โทษคนอื่นอะ
Common sense น่ะมันต้องมี คุณถ่ายแบบ แต่คุณไม่มีความรับผิดชอบในตัวเอง ทำให้ สัตว์ต้องตกลงมา ถ้ามันตายในเซตอะ น้องจะรู้สึกบาปกว่านี้อีก เพราะน้องไม่เตรียมพร้อมจริงๆ
ทุกอย่างเป็น fair game หมดบี ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
พี่ลูกเกดไปขอบคุณไป thank you พี่วี ไม่จำเป็นป่ะ
ครั้งต่อไปมันก็จะง่ายขึ้น แต่มันไม่ได้ง่ายเลยนะ แต่มันก็จะง่ายขึ้นนี่มันเป็นครั้งแรกนะ
ไปค่ะสาวๆ
ทีมลูกเกดอาจจะ